จะสาย art สาย NFT ยังไงก็ต้องมีเมาส์ปากกาที่ยอดเยี่ยม ถ้าใครสนใจสายนี้ผมขอป้ายยา XP-Pen รุ่น Deco L Wireless หน้าแท็บเล็ต 10x6 นิ้ว ซึ่งให้ผิวสัมผัสที่ยอดเยี่ยม มาพร้อมปากกา X3 รุ่นใหม่ล่าสุดมีความไวถึง 10 เท่า ใช้ได้กับระบบปฏิบัติการ Windows Mac และ Android ผมลองใช้จริงแล้วเลยกล้าใช้คำว่าโคตรคุ้มกับราคาที่ต้องจ่าย ติดตามรายละเอียดและช่องทางการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใส่โค้ด NECROSS รับส่วนลดพิเศษที่ xppen.co.th ด้วยนะครับ หลังจากปีเตอร์ปาร์เกอร์ถูกตัดออกจาก Web of Life ด้วย Totem Dagger Spider-Verse ก็เกือบจะไร้หนทางไปต่อ แต่ในเมื่อกงล้อแห่งชะตากรรมยังไม่หยุดหมุน เรื่องราวนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไป และนี่คือบทสรุปของ End of the Spider-Verse ที่จะปูทางไปสู่อนาคตของเหล่านักรบแมงมุม แต่ก่อนจะไปฟังกัน ผมขอฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งให้ผมจะเป็นพระคุณอย่างสูง เอาละถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย หลังจากที่ถูกแทงด้วย Totem Dagger ประวัติศาสตร์ของปีเตอร์ที่เราเคยรู้จักก็เปลี่ยนไป ในวันที่เขาไปงานนิทรรศการวิทยาศาสตร์ ปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยยกมือขึ้นบังแสงที่เจิดจ้าจากการทดลองทำให้เขาไม่ถูกแมงมุมอาบรังสีกัด เจ้าแมงมุมเดินโซซัสโซเซไปกัดข้อเท้าของผู้หญิงคนหนึ่งแทน โดยที่ปีเตอร์ไม่รับรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเลย เมื่อทางแยกความเป็นจริงกลายเป็นแบบนี้ไปซะแล้ว ปีเตอร์ก็เลยไม่ได้เป็นสไปเดอร์แมน แถมยังต้องทนใช้ชีวิตในโรงเรียนที่ถูกแฟลตทอมสันบูลลี่อยู่เป็นประจำ บวกกันในช่วงเวลาใกล้ๆกัน เขาก็เริ่มเห็นเดลี่บิวเกิลตีข่าวเกี่ยวกับสไปเดอร์วูแมนบนสื่อโทรทัศน์ ในค่ำคืนแห่งโชคร้าย อยู่ดีๆ บ้านของปีเตอร์ก็ถูกโจรบุกปล้น ซึ่งชะตากรรมที่แตกต่างไปจากเดิมก็คือ ปีเตอร์เนี่ยเป็นฝ่ายเข้าไปช่วยลุงเบนจนตัวเองถูกยิงซะเอง ถึงแม้ลุงเบนจะจัดการกับโจรได้ แต่กระสุนนัดนั้นทำให้ขาขวาของปีเตอร์เนี่ยเสียหายและต้องใช้ไม้พยุงเดินตลอดชีวิต ซึ่งเรื่องดีจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ หลังจากที่ปีเตอร์กลายเป็นคนทุพพลภาพ แฟลตทอมสันที่เคยบูลลี่ กลับเป็นคนที่เข้ามาปกป้อง และทำให้ทุกคนที่โรงเรียนมองปีเตอร์ปาร์เกอร์ในฐานะฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ที่ยอมเสียสละตัวเองเพื่อครอบครัว หลังจากปีเตอร์และแฟลตกลายเป็นเพื่อนซี้กัน อยู่ๆวันหนึ่งแซนแมนก็โผล่มาบุกโรงเรียนอีกครั้ง แต่คราวนี้ทุกคนได้สไปเดอร์วูแมนฮีโร่ผู้ลึกลับมาช่วยเอาไว้ ซึ่งในเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ทำให้ปีเตอร์รู้ว่าสมญานามจริงๆของสไปเดอร์วูแมนคนนี้คือซิล เมื่อได้เห็นวีรกรรมของซิลในวันนั้นนะครับแฟลตทอมสันก็กลายเป็นแฟนตัวยง ยกซิลขึ้นเป็นโอชิแบบไม่มีอะไรกั้น ไม่ว่าซิลจะโผล่ในหนังสือพิมพ์เล่มไหนแฟลตก็จะตัดเก็บไว้ในสมุดทั้งหมด ส่วนปีเตอร์กลับมีวิธีที่ดีกว่านั้น เขาพัฒนาอุปกรณ์ที่สามารถติดต่อกับซิลผ่าน Spider Sense ที่เธอมีโดยนัดหมายให้มาพบกันที่โรงเรียนในเวลาเที่ยงคืน และเมื่อซิลมาตามเวลานัด ปีเตอร์ก็เสนอตัวเป็นผู้ช่วยฝ่ายสนับสนุนด้านเทคโนโลยีทำให้งานของซิลง่ายขึ้นด้วยอุปกรณ์ที่เขาสร้าง เมื่อซิลพิจารณาว่าการมีปีเตอร์อยู่จะช่วยยับยั้งเหตุร้ายและเป็นประโยชน์กับผู้คน ทั้งคู่จึงจับมือเป็นคู่หูกันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เวลาผ่านไปซิลจัดการเหล่าวายร้ายมากมายภายใต้การสนับสนุนของปีเตอร์ปาร์เกอร์ ส่วนปีเตอร์เองก็ประสบความสำเร็จด้านการศึกษาโดยการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์จนได้รับรางวัลชนะเลิศ แถมมิตรภาพระหว่างแฟลตทอมสันก็ยังคงแนบแน่น พอเรียนจบ high school ความอัจฉริยะของปีเตอร์ดันเข้าตานอร์แมนออสบอร์นเต็มๆ เขาจึงได้รับทุนการศึกษาต่อจนกระทั่งได้มาทำงานที่ออสคอปเหมือนที่เห็นกันในตอนที่แล้ว ซึ่งปีเตอร์เนี่ยก็เป็นอัจฉริยะที่ได้เป็นพนักงานดีเด่นอยู่บ่อยๆซะด้วย เอาละครับ ความจริงที่เปลี่ยนแปลงในที่สุดก็มาบรรจบกับเส้นเรื่องในปัจจุบันสักที เมื่อปีเตอร์ปาร์เกอร์ได้รับแคปซูลที่บรรจุเศษของ Great Web และภายในนั้นเหล่าแมงมุมที่ติดมาด้วยเนี่ยกำลังเรียงตัวเป็นคำว่า Help ซึ่งเป็นสิ่งที่ปีเตอร์จะต้องไขปริศนานี้ให้ได้ณ Loom World หลังจากที่เดินเกมรุกมาตลอด 2 episode ชาตราก็เริ่มถามเนสลิงเกี่ยวกับภาพรวมของพหุจักรวาล ซึ่งเนสลิงก็ตอบว่าตอนนี้มหาใยแมงมุมแห่งชีวิตและชะตากรรมกำลังจะถูกกลืนไปเกือบทั้งหมดแล้วพอได้ยินดังนั้นนะครับชาตราก็รู้ดีว่าเวลาที่รอคอยกำลังจะมาถึง เธอจึงเริ่มลงมือรวมทุกจักรวาลให้กลายเป็น Great Nest อย่างที่ต้องการ ปฏิเสธทุกความหลากหลายของเส้นทางชีวิต ยุติความคลุ้มคลั่งของ multiverse โดยการทำให้ปลายทางเหลือแค่จักรวาลเดียว และแน่นอน ทุกชีวิตจะมีความคิดเดียวกันก็คือการถูกครอบงำโดยจิตของชาตรา ตอนนี้นักรบผู้ปกปักมหาใยแมงมุมได้สิ้นท่าแล้ว แม้แต่ผู้ถูกเลือกก็ไม่มีอีกต่อไป เพราะฉะนั้นนี่คือฝันร้ายที่กำลังจะครอบงำทุกสิ่งทุกอย่างในสเกลที่ใหญ่ยังคาดไม่ถึง เนื่องจากทุกจักรวาลกำลังถูกขยุมรวมให้เหลือแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น หลังจากปีเตอร์ได้แคปซูลใยแมงมุมมาจากมิติอื่น เขาก็พยายามจะโทรหาซิล แต่โทรให้ตายยังไงเธอก็ไม่ยอมรับสายสักที เขาก็เลยพยายามจะปรึกษากับไอ้ฝูงแมงมุมที่ติดมากับ pod ซึ่งฝูงแมงมุมที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เหลืออยู่ของสไปเดอร์แมนนั่นแหละ EP ที่แล้วใครคิดว่าตายสรุปว่ายังอยู่นะจ๊ะ ระหว่างที่ทั้งคู่ช่วยกันขบคิด ลุงเบนกับป้าเมย์ก็วิดีโอคอลเข้ามาว่า ว่าไงหลานรัก คือเราจะโทรมาถามว่าคืนวันพฤหัสเนี่ยจะว่างมาดินเนอร์กับลุงป้าหน่อยไหม คือตอนแรกปีเตอร์ก็ว่าจะไปละครับ กินข้าวฟรีกับการได้เจอมนุษย์สองคนที่เขารักเนี่ยมันเป็นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธ แต่พอมองไปนอกหน้าต่าง ปรากฏการรวมจักรวาลที่กำลังเกิดขึ้นก็ทำให้ปีเตอร์ตัดสินใจปฏิเสธโดยอ้างว่า ผมยังมีงานค้างที่ต้องทำที่ออฟฟิศฮะลุง ไว้คราวหน้าก็แล้วกัน แต่เห็นงานเพียบๆแบบนี้นะครับปีเตอร์ก็เคลียร์ไหวเพราะ device เขาเจ๋ง และถ้าคุณอยากมีคอมพิวเตอร์เทพๆไว้เล่นเกมก็ดีทำงานก็ได้ให้มาที่ Advice แหล่งรวมสินค้าไอทีมีคุณภาพพร้อมโปรโมชั่นให้เลือกเยอะแยะ นอกจากนี้ผมยังมีโค้ด Necross ให้คุณกรอกก่อนกดชำระเงิน แค่หยิบของใส่ตะกร้าใส่โค้ดปุ๊บก็ลดปั๊บ นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว เมื่อปรากฏการณ์กลืนกิน Spider-Verse เกิดขึ้น พวกแมงมุมที่อยู่อีกฟากของเมืองก็เห็นเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกัน ทุกคนก็เลยปรึกษากันว่าจะเอายังไงกันต่อ โดยเฉพาะมาดามเว็บที่รู้สึกว่าต่อให้มีแผนมันก็ยังขาดส่วนสำคัญที่จะทำให้แผนสำเร็จไปซะทุกอย่าง ทางด้านมอรันเองก็เริ่มบ่นว่า ถ้าเรามี Totem Dagger เนี่ยมันก็คงพอจะมีทางที่จะเอากริชไปแทงชาตราได้อยู่ เสียดายที่ไม่ได้หยิบติดมือมาด้วย ซึ่งพอพูดจบปุ๊บไนท์สไปเดอร์ก็หยิบ Totem Dagger ขึ้นมาโชว์ทันทีตันแต่นี่ไงล่ะ หลังจากที่ปีเตอร์ถูกแทงฉันก็แอบแฮปมันมาโดยไม่มีใครสังเกต และที่ฉันทำได้ก็เพราะฉันคือหัวขโมยที่สุดยอดที่สุด แม้จะกระดากปากแต่ซิลก็จำใจที่จะเดินเกมทำตามแผนของมอลัน ทางด้านมาดามเว็บเองก็พยายามเตือน เพราะการ action รอบนี้เนี่ยมันเสี่ยงมากๆ ถ้าเทียบจำนวนกันเนี่ยฝั่งเราเหลือจำนวนน้อยสุดๆ แถมเธอยังมองไม่เห็นอนาคตที่แผนนี้จะสำเร็จเลย วินาทีนั้นฮันเตอร์สไปเดอร์ก็เดินทางกลับมาสมทบพร้อมเบาะแสที่เขามีนั่นก็คือ ตอนนี้เนี่ยไมล์ถูกพวก Spider Wasp จับตัวไปแล้ว แต่เขารู้ว่าไมล์ถูกขังรวมอยู่กับนักรบแมงมุมคนอื่นๆ ถ้าช่วยพวกนี้ออกจากคุกได้เราก็จะได้พรรคพวกเพิ่ม ซิลก็เลยตัดสินใจแบ่งกองกำลังโดยขอให้มาดามเว็บนำทีมเดินทางไปช่วยเชลยที่ถูกขัง ส่วนเธอกับผู้ถูกเลือกอย่างปีเตอร์พาร์เมอร์จะลองทำตามแผนของมอลันดู ซึ่งมาดามเว็บก็แย้งว่าพาร์เมอร์เนี่ยไม่ใช่ผู้ถูกเลือก ผู้ถูกเลือกคือปีเตอร์ปาร์เกอร์ต่างหาก และตอนนี้ไม่มีปีเตอร์อีกแล้ว เล่นเอาพาร์เมอร์เนี่ยจ่อยลงนิดหน่อย พอได้ยินมาดามเว็บตัดพ้อแบบนั้นนะครับซิลก็เลยพูดขึ้นมาว่าจะไม่มีปีเตอร์ได้ยังไง ก็เนี่ยปีเตอร์คู่หูของฉันเนี่ยยังส่งข้อความมาอยู่เลย ซึ่งเอาจริงๆตรงนี้มันแปลกๆนะครับ คนที่ถูก Totem Dagger โจมตีเนี่ยมันควรจะสลายไปเหมือนที่เจสสิก้าเป็น อาเนียก็เลยวิเคราะห์ว่าเรื่องแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะส่วนที่ถูกตัดออกจาก Red Web มันน่าจะเป็นส่วนของสไปเดอร์แมนที่เชื่อมต่อกับมหาใยแมงมุม เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในโลกที่ปีเตอร์เป็นแค่คนธรรมดาเพราะเขาไม่ถูกแมงมุมกัด พออ่านข้อความของปีเตอร์เสร็จปุ๊บซิลก็รู้ว่าคู่หูของเธอกำลังครอบครองบางอย่างซึ่งอาจจะมีประโยชน์ เธอจึงขอร้องให้ซันสไปเดอร์กับสไปเดอร์ UK เดินทางไปที่ห้องแลบเพื่อช่วยเหลือปีเตอร์อีกแรง ส่วนแผนการบุกรังตัวต่อนั้นซิลมีไอเดียที่จะดึงความสามารถด้านการดีไซน์ของเว็บวีเวอร์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ โอเค ตอนสุดท้ายนะครับ จนแล้วจนรอดสไปเดอร์ก็ยังแยกออกเป็น 3 ทีมเหมือนเดิม งั้นเรามาดูทีมของมาดามเว็บที่รับหน้าที่ชิงตัวนักโทษกันก่อน ทีมนี้ประกอบด้วยลูกทีมก็คือ Hunter Spider กับ Night Spider บริเวณหน้าห้องขังเนี่ย ชาตราทิ้งเวรยามไว้ 2 คน แต่ก็ถูก Hunter Spider จัดการได้ง่ายๆด้วยลูกดอกยาสลบ จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของ Night Spider ในการสะเดาะกุญแจมือเพื่อปลดปล่อยทุกคนให้เป็นอิสระ เมื่อรวมตัวกันได้ทุกคนก็เริ่มหารือว่าจะเอายังไงกันต่อ ไมล์จึงเสนอไอเดียว่าระหว่างที่คุยกับ Spider Mobile เนี่ยจู่ๆเขาก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่ามันน่าจะมีสไปเดอร์อีกหลายคนที่ไม่ถูกชาตราครอบงำ ดังนั้นเขากับ Spider Mobile จึงขอเวลาออกเดินทางไปรวบรวมพรรคพวกมาเพิ่ม มาดามเว็บก็เลยมอบเครื่องเดินทางข้ามมิติให้ทั้งคู่เพื่อทำภารกิจใหม่ ซึ่ง Spider Mobile กลับนึกถึงตอนที่ทั้งคู่เคยเดินทางข้ามมิติเพื่อรวบรวมพรรคพวกด้วยกัน เพราะใน Spider-Verse ก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง มาที่ทีม Sun Spider กับ Spider UK ที่เดินทางไปยังห้องแลบของปีเตอร์กันบ้าง พอพบกันปุ๊บ ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าปีเตอร์เนี่ยกำลังถือครองเศษของ Great Web อยู่ในมือ และเขาก็สแกนดูเรียบร้อยจนรู้ว่ามันคือขั้วตรงข้ามของเส้นใยพิษที่กำลังแพร่ไปทั่วมิติความเป็นจริงในตอนนี้ ถ้าสร้างเครื่องมือที่เหมาะสมเราอาจจะใช้มันฟื้นฟูทุกอย่างได้ ซึ่งพอพูดจบปุ๊บปีเตอร์ก็ถามว่าและพวก Sun Spider กับ Spider UK เนี่ยมาทำไมที่นี่ Sun Spider ก็เลยตอบว่าฉันน่ะเป็นกำลังรบที่มาเพื่อคุ้มครองนายให้ปลอดภัยยังไงล่ะ พูดจบปุ๊บ พวก Spider Wars ก็โผล่มาเล่นงานปีเตอร์แทบจะทันที กลายเป็น Sun Spider ที่ต้องทำหน้าที่คุ้มกันเขาให้ดีที่สุด เพราะครั้งนี้จะพลาดไม่ได้อีกแล้ว ตัดมาที่ Loom World แผนที่ซิลใช้ก็คือการปลอมตัวโดยให้เว็บวีเวอร์เนี่ยสร้างชุดตัวต่อที่เหมือนกับนัวและสปินสเตรทขึ้นมา ก่อนจะให้เว็บวีเวอร์แปลงเป็นนัว ส่วนตัวเธอจะแปลงเป็นเจ้าหญิงเพตรา พอแปลงโฉมเสร็จปุ๊บ ทุกคนก็พากันว้าไปที่ Loom World แกล้งทำเป็นเนียนว่าจับตัวมอรันกับอาราเนียได้ก็เลยเอาตัวมาส่งให้ราชินี พอเจอกันครั้งแรกนะครับ ชาตราก็รู้สึกแปลกๆอยู่ว่าทำไมเธอถึงเชื่อมจิตกับนัวและสปินสเตรทคู่นี้ไม่ได้เลยซ้ำร้ายโกสไปเดอร์ยังสงสัยเข้าไปอีกว่าเสียงของนัวเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้ แถมสปินสเตรทยังไม่ยอมร้องเพลงอีก ซิลก็เลยจำใจร้องเพลงด้วย skill การร้องสุดห่วยที่ดูยังไงก็ไม่เนียนจนมอรันเริ่มบ่นว่าพวกเธอคิดได้ไงเนี่ยว่าแผนนี้มันจะ work ส่วนอาราเนียที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยตัดสินใจเดินเกมด้วยการเปิดประตูมิติ เรียกปีเตอร์พาร์เมอร์ the Spider-Man ให้มาปรากฏตัวที่นี่ แน่นอนว่าการปรากฏตัวของสไปเดอร์แมนสร้างความตื่นตะลึงให้ฝั่งตัวต่อทั้งหมด เพราะพวกมันคิดว่าปีเตอร์ยังไม่ตาย ชาตราสั่งให้ลูกสมุนรุมจัดการกับสไปเดอร์แมนทันทีที่พบ ซึ่งพาร์เมอร์เองก็ไม่หวั่น เขาพุ่งตรงเข้าซัดกับตัวต่อจำนวนมากเพื่อแสดงพลังอันแข็งแกร่งของตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์ เรื่องฝีมือจะยังไงก็ไม่รู้หรอกนะครับ แต่จุดประสงค์ในการมีอยู่ของปีเตอร์พาร์เมอร์ก็คือการเบนความสนใจของชาตราพอมอลันเห็นจังหวะเหมาะเขาก็ชัก totem dagger ออกมาทิ่มเข้าที่กลางอกของเทพีตัวต่อสมิธด้าม แต่แทนที่ชาตราจะถูกตัดออกจากพันธะของมหาใยแมงมุมและถูกลบหายไป เธอกลับยืนเฉยๆและถามว่าเจ้าคิดว่านี่จะได้ผลจริงๆอย่างนั้นเหรอ totem dagger น่ะมีผลกับผู้มีพลังแมงมุมเท่านั้น นี่คือความจริงที่มอลันไม่เคยรู้มาก่อน พอชาตราเริ่มเปิดฉากโจมตีกลับ เนสลิงและบรรดาตัวต่อก็กรูเข้าเล่นงานเหล่าแมงมุมที่แทรกซึมเข้ามา แผนที่เซตไว้ล้มเหลวไม่เป็นท่า แต่ทางเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้ คือจะออกหัวออกก้อยก็ไม่รู้ ยังไงรีบช่วยมอลันก่อน เพราะในบรรดาพวกแมงมุมทั้งหมด มอลันก็ยังเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด แต่จังหวะที่จะเข้าไปช่วยเนี่ย ชาตราก็ซัดมอลันไม่ยั้งแถมยังแฉว่า จริง ๆ แล้วเผ่าพันธุ์ Inheritor ไม่ใช่แวมไพร์สูบพลังอะไรนั่นหรอก มันก็แค่พวกมีพลังสถิตเหมือนกับ Spider Totem ผู้มีพลังสถิตของแมงมุมนั่นแหละ ซึ่งพลังของ Inheritor เนี่ยต่ำชั้นยิ่งกว่าโทเทมทั้งหมด เพราะมันคือพลังสถิตของปลิงดูดเลือด ไอ้พวกปรสิตที่พยายามขโมยพลังของแมงมุมยังไงล่ะ ระหว่างที่ด่าชาตราก็กระหน่ำต่อยมอลันไปด้วยจนอาราเนีย ซิลและเว็บวีเวอร์ต้องรีบกระโดดเข้าไปห้าม เมื่อต้องพบกับความแข็งแกร่งอย่างเหนือชั้นและความต่างด้านจำนวน กองทัพแมงมุมก็พ่ายแพ้อย่างสิ้นท่า กลุ่มของซิลถูกเล่นงานจนหมดสภาพและถูกชาตราโยนทิ้งเหมือนเศษอาหารที่มีไว้ให้ลูกๆของเธอกิน แต่เมื่อเหล่าแมงมุมจากเรือนจำโผล่มาเป็นกำลังเสริม พวกเขาก็เหมือนจะยื้อเวลาได้อีกนิดหน่อย ระหว่างที่แก๊งแมงมุมคุกกำลังซื้อเวลา อาราเนียกับซิลก็พยายามจะลุกขึ้นสู้ทว่ามอลันที่สิ้นหวังกลับไม่เหลือใจจะสู้อีกต่อไปแล้ว และไหนๆก็ไม่มีหวัง ในวาระสุดท้ายเขาก็ขอลองลิ้มรสชาติของซิลหรือ The Bride หนึ่งใน 3 สุดยอดผู้มีพลังแมงมุมเป็นมื้อสุดท้าย ซึ่งจังหวะที่ถูกสูบพลังชีวิตเนี่ยซิลก็ใช้ totem dagger ฟันเข้าที่แขนของมอลันเพื่อป้องกันตัว แต่นั่นกลับทำให้เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันบาดแผลของมอลันมีแสงสีทองพวยพุ่งออกมา ส่วน totem dagger ที่ซินดี้ถืออยู่ก็เรืองแสงเช่นเดียวกัน ทันทีที่อาราเนียเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เธอก็จำได้ทันทีว่าเคยเห็นภาพนี้บนรูปสลักในวิหารเทพีแมงมุม และสิ่งที่ทุกคนเข้าใจผิดมาตลอดก็คือ ที่ผ่านมาเหล่าแมงมุมจะเรียกซิลว่า The Bride หรือเจ้าสาว ซึ่งมันคือคำแปลที่ผิดพลาดจริงๆ แล้วเจ้าสาวแห่งเหล่าแมงมุมน่ะคือ queen หรือราชินี ซึ่งราชินีของเหล่าแมงมุมก็คือผู้ถูกเลือก ไม่ใช่ปีเตอร์ปาร์เกอร์อย่างที่มาดามเว็บเข้าใจมาตลอด ส่วนทางด้านชาตราที่เห็นแสงพุ่งออกมาจากแผลของมอลัน เธอก็ร้องโวยวายว่าไอ้แสงบ้านั่นมันกำลังทำลาย Greatness ของเธอ ซึ่งจากคำพูดนี้ซินดี้ก็รู้ทันทีว่าเธอจะต้องทำอะไร Totem Dagger ในมือของผู้ถูกเลือกถูกฟันเข้าที่ร่างของมอลันจนเกิดแผลใหญ่ ยิ่งแผลกว้างแสงสว่างที่พุ่งออกมาก็ยิ่งมหาศาล และมันเผยให้เห็นว่าแสงสว่างดังกล่าวเนี่ยคือพลังชีวิตของผู้มีพลังแมงมุมนับไม่ถ้วน ที่มอลันเคยสูบกินเข้าไป จิตวิญญาณของเหล่าแมงมุมนั้นไม่ใช่แค่ฟื้นฟู Great Web แต่มันกำลังถักทอความเป็นจริงใหม่ขึ้นมา ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนี้จะส่งผลอะไรตามมา อาราเนียเองก็ยังให้คำตอบไม่ได้ เมื่อมหาใยแมงมุมแห่งชีวิตและชะตากรรมกำลังถูกฟื้นฟู ฝั่งปีเตอร์ก็มองเห็นปรากฏการณ์นี้เช่นเดียวกัน คือระหว่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลง Spider UK ก็พูดขึ้นมาว่าใยแมงมุมแห่งชีวิตและชะตากรรมกำลังคืนสภาพ มันหลุดจากการควบคุมของชาตราแล้วนี่ ทางปีเตอร์ก็งงสิครับ เขาเนี่ยกำลังสร้างเครื่องมือที่จะใช้เศษ Web of Life ในการซ่อมแซมสิ่งนี้อยู่พอดี ถ้ามหาใยแมงมุมฟื้นฟูแบบนี้เขาจะสร้างอุปกรณ์นี้ไปเพื่ออะไร แต่ไหนๆก็สร้างขึ้นมาแล้ว ถ้าไม่ใช้ฟื้นฟูก็เอาไว้รักษาพวกแมงมุมที่ติดเชื้อก็แล้วกัน พอพูดจบซันสไปเดอร์ก็พูดขึ้นมาอีก โทษทีนะคุณปาร์เกอร์ ดูเหมือนว่าพวกที่ติดเชื้อเราก็ไม่ต้องรักษาแล้วล่ะ เพราะพวกเขาหายเป็นปกติแล้วเจอจังหวะ shot feel ไป2รอบ ปีเตอร์ก็ตกลงใจว่ายังไงซะเขาก็จะสร้างเครื่องมือนี้ต่อ เพราะเขาคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับซิลบ้างไม่มากก็น้อย ส่วน Spider UK ก็ติดต่อหามาดามเว็บเพื่อถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มาดามเว็บก็เลยเล่าย่อๆให้ฟังว่าซิลเนี่ยใช้ Totem Dagger ฟันมอลัน จนพลังชีวิตของพวกแมงมุมที่เคยถูกกินเนี่ยพวยพุ่งออกมาเพื่อ reset Great Web ระเบิด Loom World ออกเป็นชิ้นๆและมันคือจุดจบของ Spider-Verse เดิมเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่ บรรดาผู้มีพลังแมงมุมที่หลุดจากการควบคุมของชาตราถูกนำมาที่น่านฟ้าของ Earth 616 พวกเขาต่างร้องบอกกันให้ช่วยเหลือคนใกล้ๆ โดยทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนลงสู่พื้นอย่างปลอดภัย และท่ามกลางความสับสนวุ่นวายนั้น มอลันที่สูญเสียพลังชีวิตทั้งหมดที่เคยสูบกินมาก็อยู่ในสภาพอ่อนแอ เขาจึงแอบหนีไปกบดานรอวันที่จะได้กลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่ง เหล่าแมงมุมที่เดินทางมาถึง Earth 616 เริ่มรวมตัวกันเพราะฝันร้ายของพวกเขายังไม่จบ ฝูงตัวต่อเล็กๆจำนวนมหาศาลได้พากันบินและก่อให้เกิดเป็นร่างของเทพีชาตราขนาดยักษ์ ซึ่งเธอกำลังจะเริ่มแผนใหม่นั่นก็คือการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยพลังที่เหนือชั้นกว่าอย่างไม่อ้อมค้อม ก่อน Final Battle จะเปิดฉากซิลถามมาดามเว็บอีกทีให้แน่ใจว่าสรุปเรื่องปีเตอร์ปาร์เกอร์กับผู้ถูกเลือกเนี่ยมันแยกกันใช่ไหม เพราะต่อให้ซิลเป็นผู้ถูกเลือก แต่การเอาชนะชาตราก็จะเป็นต้องมีปีเตอร์อยู่ดี มาดามเว็บก็ confirm เลยครับว่าถูกต้อง ต่อให้พวกแมงมุมจะฟื้นสภาพกลับมา ภาพในอนาคตหนึ่งเดียวที่ทุกคนจะชนะต้องมีปีเตอร์ปาร์เกอร์แห่ง Earth 616 ร่วมด้วยและพอได้คำตอบปุ๊บ ซิลในฐานะ Queen of Spider ก็ออกคำสั่งให้กองทัพแมงมุมเปิดฉากโต้กลับ ปีเตอร์ปาร์เกอร์ตัวจริงจะอยู่หรือไม่ก็ช่าง เพราะตอนนี้เรามีปีเตอร์จากจักรวาลคู่ขนานอยู่เพียบ ฝูงปีเตอร์ผนึกกำลังเข้าโจมตีร่างยักษ์ของชาตราแต่ทุกอย่างกลับดูไร้ประโยชน์ เธอเย้ยหยันการโจมตีเล็กจิ๋วว่าเป็นแค่ฝูงตัวโง่ที่ทำได้แค่สะกิดเท่านั้น สถานการณ์จะพลิกได้ยังไงถ้าใช้จำนวนคนมากขนาดนี้แล้วยังไม่ได้ผล ระหว่างที่พวกแมงมุมกำลังลุมโจมตีอย่างไร้ความหวังไมล์กับสไปเดอร์โมบิลก็กลับมา ภารกิจทัวร์จักรวาลคู่ขนานเพื่อรวบรวมพรรคพวกได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างน่าพอใจ เพราะในบรรดา Spider Totem ทั้งหมดเนี่ยมันยังเหลือพวกที่ชาตราไม่สามารถควบคุมได้อยู่ นั่นก็คือแก๊งหุ่นยนต์ยักษ์ SPDR Leopardon Megamorph และ Mech Strike Spider-Man กระโดดเข้าร่วมสมรภูมิ ซึ่งพวกเขาต้องคอยบอกให้พวกแมงมุมตัวเล็กๆเนี่ยหลบออกไปก่อน เพราะพี่ใหญ่ต้องการเวทีกว้างๆในการบู๊ ถ้าฉากนี้อยู่ในหนังเนี่ยคงจะอลังการมากๆ ขนาดไนท์สไปเดอร์ยังพูดออกมาเลยว่าถ้ารอดชีวิตไปได้เนี่ย เธอก็อยากจะขโมยไปขับสักตัวเหมือนกัน ระหว่างที่พวกพี่เบิ้มเข้าไปบวก สไปเดอร์พังกับโกสไปเดอร์ก็ตะโกนเชียร์กันยกใหญ่ ส่วนอาราเนียก็ถามมาดามเว็บว่า เนี่ย พวกหุ่นยนต์ยักษ์มากันขนาดนี้แล้วยังจะเอาไม่อยู่จริงๆนะเหรอ มาดามเว็บก็ยังยืนยันว่าให้ตายไงก็ไม่ชนะ ต่อให้มากันเยอะก็ทำได้แค่ยืดเวลาแห่งหายนะได้นิดหน่อย ความเป็นไปได้หนึ่งเดียวที่จะชนะก็คือเราต้องมีปีเตอร์ปาร์เกอร์ แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว พอมาดามเว็บพูดจบทีมซันสไปเดอร์ก็เปิดประตูมิติพาด็อกเตอร์ปีเตอร์ปาร์เกอร์มาเลยจ้า พอมาถึงปีเตอร์ก็เอาเครื่องมือที่เรียกว่า Great Web Shooter มามอบให้ซิลแต่ซิลกลับบอกว่านี่ไม่ใช่หน้าที่ฉันละละ มันคือหน้าที่ของนาย ลงมือเลยคู่หู ตอนนี้แหละ ตอนที่พวกหุ่นยนต์ยักษ์กำลังตรึงชาตราให้อยู่นิ่ง พอได้คำสั่งจากคู่หู ปีเตอร์ปาร์เกอร์ก็เล็ง Great Web Shooter ไปที่ชาตรา ก่อนจะประกาศว่า ฉันคือปีเตอร์ปาร์เกอร์ นี่คือ Great Web Shooter ของฉัน ฉันไม่ใช่สไปเดอร์แมน ฉันเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งพอพูดจบก็ยิงกระสุน Great Web ใส่กลางอกของชาตราทันที โดยเอฟเฟกต์ของเศษ Great Web เนี่ยทำให้เทพีแห่งตัวต่อถูกส่งไปยังระนาบมิติอื่น พร้อมกับฟื้นฟูเธอให้หายจากการถูกความเกลียดชังครอบงำ เมื่อทุกอย่างจบลง นีดเทพีผู้สร้าง Great Web ก็ปรากฏตัวออกมาเพื่อชื่นชมเหล่านักรบแมงมุม ที่กอบกู้ทุกอย่างกลับมาได้และเพื่อแสดงความขอบคุณ เธอได้มอบรูปปั้นแมงมุมทองคำชิ้นใหม่ เปิดโอกาสให้อาราเนียนำทุกคนที่เคยถูก Totem Dagger แทงกลับคืนมา พอได้สมบัติโบราณมาไว้ในมือ อาราเนียก็เริ่มพิธีโดยคนแรกที่ถูกนำกลับมาก็คือเจสสิก้าดรูสไปเดอร์วูแมนที่โดนเสียบไปตั้งแต่ตอนแรก และคนต่อมาก็คือปีเตอร์ปาร์เกอร์เมื่อถูกยึดโยงกับ Great Web อีกครั้ง ปีเตอร์ก็กลับมาเป็นสไปเดอร์แมนอย่างที่เขาเคยเป็น ซึ่งสิ่งแรกที่ปีเตอร์ทำก็คือ เขาขอโทรกลับไปหาป้าเมย์ก่อน เพราะในเส้นทางคู่ขนานของเขามันคืออนาคตที่มีลุงเบนอยู่ แต่พอป้าเมย์รับสายสรุปว่าทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมทั้งหมด เนื่องจากป้าเมย์เล่าว่าเธอเพิ่งจะฝันถึงลุงเบนราวกับว่าเขายังมีชีวิตอยู่เมื่อกี้นี่เอง มันก็เป็นเรื่องเศร้าแล้วนะครับ แต่ปีเตอร์ก็รู้สึกเห็นใจป้าของเขา เขาจึงบอกป้าเมย์ว่าจากนี้ทุกคืนวันพฤหัสเนี่ยผมจะหาเวลาไปทานมื้อค่ำกับป้านะพอพูดคุยอะไรกันจบก็วางหูไปและที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือเคนเองก็ถูกคืนชีพโดยแมงมุมทองคำด้วยและที่ตลกก็คือไม่มีใครรู้เลยว่าหมอนี่ถูกเล่นงานไปตอนไหน ทุกอย่างเหมือนจะจบลงด้วยดี ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าและอาราเนียก็คิดว่าเธอคืนชีพให้ทุกคนครบแล้ว ทันใดนั้นเองรูปปั้นแมงมุมทองคำก็เปล่งแสงสีทองออกมา ซึ่งเป็นสัญญาณว่ายังมีแมงมุมอีกคนที่รอการคืนชีพอยู่ พอชุบชีวิตปุ๊บ แมงมุมลึกลับที่ชื่อสไปเดอร์บอยก็ปรากฏตัวขึ้นมา แถมเขายังอ้างว่าตัวเองเนี่ยซี้ปึกกับปีเตอร์และไมล์สมากๆต่างหาก เพราะพวกเขาเคยทำภารกิจลุยเละด้วยกันมาเยอะ น่าเสียดายนะครับ สิ่งที่สไปเดอร์บอยพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครที่อยู่ตรงนั้นจำได้สักคนทำให้เขางอนและหนีไป แต่มาดามเว็บก็ยังยืนยันว่าเจ้าหนูนั่นน่ะพูดความจริง เพราะว่าเธอสัมผัสได้ว่าสไปเดอร์บอยก็คือแมงมุมอีกคนของ Earth 616 ส่วนเรื่องราวของเขาจะอะไรยังไงไว้เดี๋ยวผมเล่าใน Super Hero Profile ต่อก็แล้วกัน เอาเป็นว่ากลับมาที่อีเวนต์นี้กันต่อ ตอนนี้บรรดาสไปเดอร์แมนทุกคนเนี่ยเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับบ้าน แต่ก่อนจะส่งทุกคนกลับมาดามเว็บก็อยากจะคุยกับซิลว่าบทบาทผู้นำ Spider-Verse ใหม่ในฐานะ queen เนี่ยจะเอายังไงกันดี ตับนี้เล่นเอาซิลตั้งตัวไม่ถูกเหมือนกัน เธอก็เลยขอเวลาคุยกับปีเตอร์เป็นการส่วนตัว สุดท้ายซิลได้บอกกับปีเตอร์ว่าเธอเองเนี่ยรู้สึกแปลกๆที่ปีเตอร์ไม่ใช่ผู้ถูกเลือก ซึ่งปีเตอร์ก็พูดให้กำลังใจเธอว่าจริงดิ ฉันเองก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าใน Spider-Verse ทั้งหมดเนี่ยจะหาผู้ถูกเลือกที่ดีกว่าเธอได้ที่ไหน เรื่องราวที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยมันเตือนให้ฉันได้จดจำว่าตัวฉันเนี่ยมีพลังที่ยิ่งใหญ่และความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งสำหรับโลกใบนี้สำหรับเราเพื่อนบ้านที่แสนดี จากนี้และตลอดไปฉันจะเป็น Amazing Spider-Man ของพวกเขาพอพูดจบปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือสไปเดอร์แมนของเราก็โหนใยตามรถดับเพลิงเพื่อช่วยเหลือผู้คนอย่างที่เขาเคยทำมา อนาคตของ Spider-Verse จะเป็นยังไงต่อไว้ผมจะกลับมาเล่าให้ฟังในอนาคต แต่สำหรับตอนนี้เรื่องราวของ End of the Spider-Verse ได้ปิดม่านลงอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนจบ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละครับ บ๊ายบายจ้า